เจ้า Taurus แปดห้าหก ตัวนี้นะฮะสามารถบรรจุกระสุนจุดสามแปด Special ได้หกนัดนะครับหกนัด เขาทำออกมาเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ เป็นสีดำด้านทั้งกระบอกนะฮะ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ J Action Guy วันนี้ผมก็มีปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ที่เคยทำคลิปรายละเอียดเอาไว้นะฮะแต่ว่าไม่ได้ test นะฮะวันนี้จึงได้นำกลับมา test ยิงให้เพื่อนๆได้ดู feeling ของตัวปืนกันนะฮะ มาดูตัวปืนกันก่อนนะฮะ โอเคตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้คือเทารัสแปดห้าหกนะฮะเทารัสแปดห้าหก เป็นปืน ลูกโม่ขนาดจุดสามแปด Special นะครับ เทารัสแปดห้าหก ถ้าเปรียบเทียบกับสมิธนะครับมันก็จะอยู่ในปืนโครง J นะฮะอยู่ในไซส์ของปืนโครง J นะฮะ เจ้าเทารัสแปดห้าหกตัวนี้นะฮะสามารถบรรจุกระสุนจุดสามแปด Special ได้หกนัดนะครับหกนัด นะฮะ ความยาวของอ่าความยาวของลำกล้องเนี่ยอยู่ที่สองนิ้วนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลัง ปรับอะไรไม่ได้นะครับ ศูนย์หลังเซาะล่องนะฮะ ศูนย์หน้าก็ตายตัวนะครับ อ่า แล้วเจ้ารุ่นนี้เนี่ย เขาทำออกมาเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ เป็นสีดำด้านทั้งกระบอกนะฮะ มัน ให้ความดู ให้ความดุดันนะฮะมันให้ความดุดัน ดูสวยงามนะฮะ เนียนตาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับแปดห้าหกนะฮะตัวนี้ ส่วนด้ามก็เป็นด้ามยางนะฮะ ไม่นิ่มไม่แข็งนะครับน้ำหนักตัวปืนก็อยู่ราวๆแค่ประมาณ อ่าหกร้อย หกร้อยกรัมนะครับ ครึ่งกิโลนิดๆนะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะเทสเจ้า อาร์ ที แปดห้าหกตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดู feeling ของตัวปืนกันนะครับ ไปดูกันครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะทดลอง test เจ้าเทารัสแปดห้าหกตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดู feeling ของตัวปืนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ เทสสามนัดนะฮะ ดูกันครับ กลุ่มนะครับก็ประมาณนี้ สำหรับเจ้าเทารัส แปดห้าหกนะลำกล้องสองนิ้วเป็นปืนขนาด จุดสามแปด Special ระยะ สิบ เมตรครับ ครับก็สำหรับเทารัสแปดห้าหกนะครับผมก็ได้ทำการเทสให้เพื่อนๆได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นปืนที่ ยิงได้ดีนะครับยิงได้ดีนะฮะอีกทั้ง ก็เราที่เราทราบๆกันนะครับมันเป็นปืนที่ค่อนข้างสบายกระเป๋านะฮะค่อนข้างสบายกระเป๋า โอเคว่าเนื้องานอาจจะไม่ได้ เนียนเหมือนปืนยี่ห้อดังนะฮะอ่ะสมิธแล้วกันนะครับสมิธ แต่การใช้งานเหมือนกันนะครับเหมือนกัน สำหรับกลุ่มที่ยิงได้ในวันนี้อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามนักนะครับ แต่ ถือว่าเพียงพอแล้วนะฮะสำหรับการหยุดยั้งภัยนะครับสำหรับปืนลำกล้องสองนิ้วนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง J Action Guy ไว้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีปืนกระบอกใหม่หรือมีปืนที่ผมยังไม่ได้เทสยิงนะฮะ ก็จะนำกลับมาเทสให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะก็จะได้ไม่พลาดรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ